อันนี้เราจะมาดูรูปปั๊ม หลวงปู่สอ วัดโพธิ์ศรี นครพนมครับ ปี 2561 เนื้อทองทิพย์นะครับ หลวงปู่สอ อายุ 113 ด้านหลังเขียนว่าวัดโพธิ์ศรีนะครับ เป็นปั๊มนะครับ ลักษณะคงเป็นการปั๊มตัดนะครับ นะมีรอยตัด มีต่อโค้ด มีโค้ดแล้วก็มีหมายเลขนะครับ หลวงปู่สอนี่ นี่คือรูปปั๊ม หลวงปู่สอนี่ท่านเป็นเกจิ6แผ่นดินนะครับ วัดโพธิ์ศรี อายุนี่114 ปี 94 พรรษานะครับ ก่อนมรณภาพนะครับ ปี ท่านเป็นลูกศิษย์ ท่านเป็นศิษย์ ท่านเป็นศิษย์ หลวงปู่ศรีทัต อยู่ฝั่งพระบาทโพนสันนะครับ ฝั่งลาวที่ภูเขาควายนะครับ แล้วก็รับใช้ จนหลวงปู่ศรีทัตท่านมรณภาพนะครับ ละสังขารไปก็เลยกลับมาอยู่ฝั่งไทยนะครับ ส่วนวิชาท่านมี วิชาเคล็ดลับที่อายุยืนนี่หลวงปู่สอ ประวัติท่านเคยบอกว่า ท่านใช้วิชาปั่นธาตุนะครับ ซึ่งหมายถึงนั่ง จิตภาวนาสลับธาตุดินน้ำลมไฟในร่างกาย เชื่อว่าจะสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับ ท่านเลยมีอายุยืนถึง 114 ปี นะครับผม งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ